สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองกรกฎาคม จะพามา ทำปรุงดินเพื่อเตรียมตัวปลูกทุเรียน ไม่เคยปลูกหรอก ดูคลิปมา หลายๆคลิปเลยตัดสินใจ อยากจะลองปลูกดู ความรู้เรื่องทุเรียนเนี่ย เรียกได้ว่ามีแค่ศูนย์ ไม่มีความรู้เลย อันนี้คือต้นทุเรียนที่ ผมซื้อมาปลูกครับ เป็นพันธุ์หลงลับแล ซื้อมาต้นละสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นแบบเสริมราก ส่วนอันนี้ก็เป็น ชุดปลูกดูแลทุเรียนเล็ก ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับผมดี เพราะเราไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะ ดูในคลิปวิดีโอมาหลายๆเจ้า ก็มา ถูกใจกับ ของยี่ห้อนี้ ก็จะลอง ลองเริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกัน กับ ชุดปลูกทุเรียนเล็ก ที่มาให้ครบเลยมีมาให้ครบเลยแต่ว่าเป็นเป็นแบบอินทรีย์เคมี มันง่ายดีอ่ะ ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะเอาอะไรมาจะใช้ปุ๋ยอะไร จะโรยแค่ไหนรากจะเน่าไหม เพราะว่า ทุเรียนเนี่ย เขาว่ากันว่าเรื่องลาเนี่ยพวกลาต่างๆเป็นศัตรูตัวร้ายของการปลูกทุเรียนเราก็กลัวว่า เออเราทำไปเนี่ย มันจะตายไหมทุเรียนเนี่ยมัน มันปลูกยากไหม เพราะเราไม่มีความรู้เลย ก็เลยทำตามที่ดูดูมาตัดสินใจทำสำหรับ ใครๆที่คิดว่าจะลองปลูกดูก็ลองดูวิดีโอเนี้ย แล้วลองตัดสินใจดูว่าจะทำดีไหม ส่วนที่เห็นนี่คือ เป็นเขาเรียกอะไรทางนี้เขาเรียกว่าปั้นโคกนะ แต่ทางบ้านเราเขาจะเรียกว่าเป็นเนินดินทำเนินดินขึ้นมา เขาว่าให้ทำเป็นดินลูกรังแล้วทุเรียนมันจะดี มันจะ รากจะเดินได้ง่าย เห็นหลายๆเจ้าเขา เขาก็ชี้แจงแบบนี้นะ ก็เลยไปสั่งดินลูกรังมาลดหนึ่ง หกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จ้างคน มาปั้นเป็น มาแต่งเป็นโคกแบบเนี้ย ค่าแรงแต่งก็โดนอีกแปดร้อย ทำตามทฤษฎีทุกอย่างนะ ตั้งแต่ปุ๋ยเลยซื้อมาเป็นปุ๋ย ที่ดูแลต้นทุเรียนจนครบครบชุดมีอะไรบ้าง ดินก็เป็นดินลูกรังตามที่ทฤษฎีเขาว่า ก็ลองเริ่มต้น ใหม่ทุกอย่างทั้งดินทั้งปุ๋ย และการปลูก ซึ่งเราเองไม่มีความรู้เลยมีความรู้เป็นศูนย์แต่ก็อยากทำอ่ะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรก สำหรับท่านใดที่ ตัดสินใจลังเล ทำดีไหมเนาะมันกลัวกลัวว่า กลัวว่าเออ จะทำได้ไหมเราจะทำได้ไหม ก็ลองติดตามดูผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นยังไงผลจะออกมาเป็นยังไงจะรอดไหมจะไปไปได้ถึงฝั่งไหม แต่ที่ตัดสินใจทำเพราะว่าอยากทำ แล้วก็คิด คิดว่ามั่นใจนะมั่นใจเพราะว่าเราทำตาม ทฤษฎีที่เขาบอกทุกอย่าง เรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำ แล้วก็คอยดูว่า มันจะรอด ปลอดภัยและเติบโตดั่งใจฝัน หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ หลังจาก early มาแล้ว ก็ มะพร้าวนี่ยังไม่เคยปลูกเลยก็ยังก็ยังทำได้ ฝรั่งก็ไม่เคยทำก็ยังทำได้โตมาได้ขนาดนี้ นะ นี่ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม ไม่เคยทำนะเกิดมาเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ถึงห้าต้นอ่ะ แต่ตอนนี้มาลองปลูกมันก็ปลูกได้นะ อันนี้ก็กล้วยหอม ส่วนอันนี้ เป็นต้นชมพู่อันนี้เป็นพันธุ์เขียวอำพันนะครับ เป็นพันธุ์เขียวอำพันกับทับทิมจันทร์อันนี้ก็ ไม่เคยปลูกนะไม่เคยปลูก ปลูกยังไงทำยังไงก็ อ่านหนังสือเอาดูตำรา ดูตำราดูหนังสือดูคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็มาประมวล ประมวลแล้วก็หยิบมาใช้เลือกมาใช้ที่มันตรงกับสภาวะสภาพภูมิประเทศของเรา แล้วก็ ความน่าจะเป็น อันนี้เป็นชมพู่ มันมีสองล็อตสามล็อตอะล็อตแรกตายหมด ชุดที่สองนี่อายุสิบเดือน ก็ยังทำได้นะ ก็เลยลองตัดสินใจว่าจะลองทำทุเรียนดูอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยววันนี้จะเตรียมดินนะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็น ชุดปลูกทุเรียนเล็ก ชุดปลูกทุเรียนเล็กซึ่งให้มาครบเลยก็มีไตรโคเดอร์มาสารทำใบโดโลไมต์ปุ๋ยอินทรีย์ เฮ้ยหกสามห้า แล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้ชุดเนี้ยซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท ดูแลทุเรียนได้ หนึ่งถึงสาม ปี ไม่ได้โฆษณาหรอก แต่ว่าที่ถ่ายให้เห็นก็เพราะว่า ตัดสินใจเลือกใช้เพราะว่า เขาทำมาสำเร็จรูปแล้ว จัดชุดมาให้เรา ไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยเราจะใส่อะไรเราจะผสมอะไรดี จะรอดไหมอะไรไหม อ่าก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้านี้มาแล้วก็ จะใช้ไปตลอดอะ จนทุเรียนเราโตหรือตาย ก็จะลองดู จะเดินนับหนึ่งไปพร้อมกันส่วนวันนี้ จะเป็นการเตรียมดินปรุงดิน หลังจากเราทำเนินดินปั้นโคกขึ้นมาเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูก วันนี้จะเป็นการ เตรียมผสมดินปรุงดินโดยใช้ปุ๋ย ที่เห็นเนี่ย ผสมคลุกเคล้ากันไปตามอัตราส่วน อย่างละโลอย่างละครึ่งกิโลอย่างละหนึ่งช้อน เดี๋ยวลองไปชมกันครับ เฮ้ย ขุดหลุม สองหลุมนะครับ พื้นที่มีแค่เนี้ยอยากปลูกแต่ก็ ก็ลองดูอ่ะได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ผมจะปลูกแบบปลูกแบบต้นคู่ อย่างแรกก็ กว้างห้าสิบขุดหลุมนะลึกห้าสิบแล้ว ขั้นตอนต่อไป โรยโดโลไมต์ สารปรับปรุงดินเนี่ยครับสามกำมือก่อนก้นหลุม หนึ่ง สอง สาม หลุมแรกเสร็จ ต่อไปหลุมที่สองก็สามกำมือเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม โอเค ตามตามนี่คือทำตามวิธีเลยนะตามตำราเลยนะเอ้า ต่อไปนะครับ อันนี้ อันนี้คือสารปรับปรุงดิน ให้เห็นหน่อย สารปรับปรุงดิน เป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับนี่คือปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็สารทำใบ ผสมให้เข้ากัน ไม่รู้ละผสมละเดี๋ยวจะผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะโรยลงไป อ่านี่ มีสารทำใบกับ อ่า <coughs> ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เนี่ยผสมกันนะอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่รู้อ่ะก็ เขาบอกมาแบบนี้ตามที่บริ <coughs> ผู้แทนจำหน่ายนะให้ตัวบริษัทที่เราซื้อมา โอ้เล็บดำหมดเลย อ่ะ ใส่ไป ต้นละ สองกิโลนะครับต้นละสองกิโลโรยไปที่ดินนะโรยไปที่ดินถึงจะโรยนะครับต้นละสองกิโล หนึ่งกิโลนี่โรยแบบนี้ อันนี้หลุมแรก อันนี้ หลุมแรกนะ อันนี้ หลุมที่สองสองกิโลเหมือนกัน นี่ หมดแล้ว สารปรับปรุงดินกับ ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ในนี้ก็จะมีนะอันแรกก็คือโดโลไมต์ โดโลไมต์รองก้นหลุมเสร็จแล้ว ก็เอาสองตัวที่เราผสมไว้มีสารทำใบกับปุ๋ยอินทรีย์ อย่างละ สองกิโล สารทำใบสองกิโล ปุ๋ยอินทรีย์สองกิโล แล้วก็ยังมี สุดท้ายแล้ว มีไตรโคเดอร์มาอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ นี่คือไตโค โรยไปรอบๆนะ หนึ่งช้อนเราก็เอามัน เอามันช้อนพูนๆเลยนี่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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไป นี่คือไตโคอ่ะแถมอีกหน่อยแล้วกันนะมันไม่ทั่ว แถมไปเลย เอาให้มันทั่วกัน ไม่รู้เขาบอกหนึ่งช้อนแต่เรามันไม่ทั่วเราก็เอาจนทั่ว ไตโคนะครับ ป้องกัน เชื้อราในดิน รากเน่าโคนเน่า อ่านี่โรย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  นะ นี่คือ เขาทำแบบนี้เขาบอกให้ทำแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ ดูดิ ดูไปด้วยกันว่า ผลจะเป็นยังไงนี่นะครับ เนี่ยทั้งชุดเลย จากเจ้านี้เพราะว่า เราไม่ต้องคิดอะไรเขาจัดชุดมาให้แล้วอ่ะเราแค่ หยิบใส่ปากใส่ปากกินเลย ขั้นตอนเขาเป็นแบบนี้เราจะทำแบบนี้ตามขั้นตอนแล้วเรามาดูกันว่า ผลมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขั้นตอนต่อไปก็ จะ ผสมดิน กับ อินทรีย์อินทรีย์วัตถุที่เรา เราโรยไปเมื่อกี้แล้วก็กบ กบเข้าที่เดิม โอ้ยโคกมันก็เล็ก มีแค่นี้ ลองดูสำหรับ ใครที่ไม่มีที่อยากทำก็ทำเลย ไม่ต้องไปคิดมาก ผมก็ยังไม่คิดมากเลยเนี่ย ลงทุนไป นี่ ผสม ผสม ปรุงดินผสมกัน นี่เป็นเป็นในนี่เลยนะ เป็น เป็น ดินลูกรังเลยนะครับเนี่ยที่เขาว่าต้องดินลูกรังนะ ทุเรียนถึงจะ รากเจริญเติบโตให้ได้ดีดินลูกรังใช่ไหม นี่ไงดินลูกรัง ซื้อมา ลดละหกร้อย เต็มลำอ่ะ เอาเข้ามาไม่ได้ก็ต้องกองไว้หน้าบ้าน เพราะว่าต้นชมพู่มันบังสนุกอยู่ เลยจำเป็นต้อง จ้าง ลูกน้องมาขน อีก ลงทุนปลูกทุเรียนเนี่ย เกือบห้าพันแล้วนะยังไม่ได้ปลูกเลย นี่ เดี๋ยว ตอนเสร็จแล้วค่อยนั่น ไม่ต้องถ่ายละ เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จ อ่ะ ไป เอาละครับ ปลูกต้นคู่ ทำการปรุงดิน ปรุงดินเรียบร้อยแล้ว ก็ทำตามขั้นตอนวิธี ที่เราดูมานะจาก ปุ๋ยปุ๋ยตาปลาทองเนี่ย ทำตามเขาทุกขั้นตอน แล้ว เริ่มนับหนึ่ง จากนี้เป็นต้นไป วันนี้วันที่สอง วันที่สองกรกฎานะ ช่วงฝนตก ดินก็ฉ่ำไปด้วยน้ำ นับไป จากนี้อีกสิบวันเราจะ นำทุเรียนลงมาปลูก นำทุเรียนลงมาปลูก ปลูกแล้วจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากที่เราเตรียมดินปรุงดิน ตามทฤษฎีที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังมา ทำตามขั้นตอนวิธีทุกอย่าง ก็ มันจะเป็นยังไงต่อไปจะโตงอกงามดีก็ลองติดตามดูสำหรับคนที่ คิดจะปลูกทุเรียนมีเนื้อที่ไม่มาก ปลูกทุเรียนข้างบ้าน บ้านสวนมีที่ดินเล็กๆน้อยๆ ลองทำ ลองทำตามเนี้ยผมก็ดูมาแบบเนี้ยแหละ ลองทำ ลองทำดูครับ ส่วนของผมนี่เองก็ ทำตามเนี่ยแหละแล้วก็จะโตลองดูเดี๋ยววันนี้วันนี้เป็นวันนับนับวันนับหนึ่ง กับการปลูกทุเรียนแล้วจะดูว่าต้นทุเรียนที่เรา ตั้งใจไว้ว่า อยากให้มันเจริญงอกงามเติบโต ออกลูกออกผลเนี่ย มันจะเป็นไปตามที่เราหวังไหม กับการที่เราทำตามขั้นตอนวิธี ที่ผู้รู้แนะนำมา เริ่มจากการเตรียมดิน ปรุงดิน การใช้ปุ๋ย เราเลือกใช้อินทรีย์เคมี ที่เราเลือกใช้ของยี่ห้อนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาโฆษณานะแต่ว่า เหมือนกับว่า ของเขาเนี่ยมัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคนที่มีความรู้เรื่อง ปุ๋ยยา ไม่มีความรู้เรื่องปลูกต้นไม้ก็เอาของเขามาใส่แล้วก็ทำตามที่เขาบอก แล้วก็ดูกันต่อไปว่า ผลมันจะออกมายังไง แต่ตามที่ดูมา ถ้าทำตามเขาเนี่ย ก็เห็น สมสมหวังกันทุกรายนะ เพราะว่านอกจากนี้นอกจากในส่วนของทางดินเนี่ย ก็จะมีในส่วนของทางใบ การให้ปุ๋ยทางใบนะครับ การให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนยาปราบแมลงที่นี่เขามีจัดไว้ให้หมดเลย ป้องกันทุเรียนเล็กยาสำหรับป้องกันโรคแมลงทุเรียน ปุ๋ยให้ทางใบที่นี่เขามีเป็นชุดๆไว้เหมือนเราไปสั่ง แม็กแม็กแม็กกินเนี่ย ชุด Happy Meal ชุดนู้นชุดนี้เขาจะเราไม่ต้องไปคิดว่าจะกินอะไรคือในชุดมันมาเสร็จ แค่เอาหยิบใส่ปากก็พอ อันนี้ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันนะ ก็เลยเลือกใช้อันนี้แต่หลังจากนี้หลังจากที่เราปลูกเอาต้นทุเรียนลงไปแล้วสามเดือนเนี่ยทางเจ้าที่เขาบอกว่า อีกสามเดือนนะค่อยฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ หรือจะฉีดเลยก็ได้แล้วแต่แต่ว่าผมผมก็เอาตามที่เขาแนะนำดีกว่านะแล้วก็ ส่วนโรคแมลงเนี่ย ก็ถ้ามีแมลงรบกวนเราก็ สามารถฉีดพ่นยา ป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ เดี๋ยวจะอัปเดตทุกขั้นตอนในการปลูกทุเรียน หลงลับแล ให้ สำหรับผู้ที่ กำลังคิดจะปลูก อยากมีทุเรียนของตัวเอง สักต้นสองต้นในบ้าน ข้างบ้านหรือหลังบ้าน มีที่น้อยๆที่เล็กๆสำหรับผมเนี่ยมันแน่นแออัดไปหมดแล้วล่ะ แต่ก็อยากลองดู ก็ ติดตามถ้าอยากดูผลว่าจะเป็นยังไงโตไปด้วยกัน ปลูกไปด้วยกันเห็นไปด้วยกันนะครับ ติดตามไว้ สำหรับ วันนี้ผม สวนชาวเรือสามสาม ก็ต้อง จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี ครับ